DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Rise of Planet of the Apes กำเนิดพิภพวานร ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่ก็มีสัตว์มากมาย และมันก็มีฝูงแพนด้า ไอ้ฝูงลิงชิมแปนซีอยู่ฝูงหนึ่งที่กำลังเดินเอ้อระเหอลอยชายอย่างสบายใจ แต่แล้วมันก็มีพวกโจรจะเอออกมา และก็ได้ไล่จับลิงพวกนั้นกัน และลิงก็โดนจับไปหลายตัวเลยแหละ และมันก็มีลิงอยู่หนึ่งตัว ที่โดดเด่นกว่าใครอื่น และเจ้าลิงตัวนั้นก็ได้ถูกส่งไปยังศูนย์ทดลอง ที่มีชื่อว่าเจนซิส และที่นี่มันก็มีพี่บ่าวเนื้อหล่อนามว่าวิว
พระเอกของเราไงละมึง
ซึ่งพี่แกก็เป็นพระเอกฝั่งมนุษย์นะ ที่ในตอนนี้เขาก็ได้ทดลองตัวยา DLC 112 ที่มันจะทำให้พวกลิงนั้นฉลาดขึ้น เพื่อที่พี่แกจะต่อยอดและเป็นยาให้กับมนุษย์ และเจ้าลิงตัวนี้มันก็มีชื่อว่าไบรท์อายเพราะว่าหลังจากการรับยาไป ตาของมันก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียว และตาก็ใสกิ๊กกันเลยทีเดียว และไอตัวยา 112 นี่ก็ทำให้เจ้าไบรท์อายฉลาดกว่าลิงตัวอื่น และมันก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว หรือเมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นก็ตกใจเลยล่ะครับเฮ้ยมึงทำได้พันผือนี่พี่แกก็เลยรีบวิ่งไปหาเจคอบที่เป็นเจ้าของบริษัทเจนซินละฮะ และพระเอกก็ได้บอกว่าไอตัวยา 112 นี่มันโคตรได้ผลเลย และวิวก็อยากที่เสนอตัวยานี้ให้กับคนถือหุ้นกันด้วย เพื่อที่พี่แกจะได้ต่อยอด และเอายานั้นไปเป็นยาของมนุษย์ได้สักที ว่าแล้ววัน present ก็ได้มาถึง วิวก็ได้สาธยายเลยล่ะครับว่าเจ้าไบอายตัวนี้ที่โดนยา 112 เข้าไป มันก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้แบบสุดยอดเลย
ฉลาดขึ้นด้วยเนี่ย
และยาตัวนี้มันก็สามารถเป็นยาอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะไว้
ไอยาลังกาว
จริงเลยครับเนี่ยแต่แล้วในตอนนั้นเองที่ห้องทดลอง ปรากฏว่าเจ้าไบไอมันก็เกิดอาการฉุนเฉียวขึ้นมา และมันก็อาละวาดไปทั่วเลยละไว้ซึ่งทีแรกก็คิดว่าเป็นเพราะยา 112 แน่นอน ที่ทำให้มันอาละวาดแบบนี้ แต่ที่จริงก็ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวมาเฉลยนะจ๊ะ
เจ้าไบรไอตัวนี้ก็วิ่งอาละวาดกันยกใหญ่ และมันก็วิ่งไปทั่วตึกเลยล่ะครับทีนี้
วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา
และมันก็ได้กระโดดพุ่งเข้ามาในห้องประชุม ที่วีกำลัง present อยู่เลย และสุดท้ายเจ้าไบรไอก็โดนพี่ยามยิงจนแน่นิ่งคาที่ไปเลย
บันเทิงเลยไหมล่ะทีนี้
ซึ่งมันก็ทำให้เจคอบได้หัวเสียอย่างแรง เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ มันก็ทำให้เขาอดได้เงินก้อนโตไป และเจคอบก็ได้บอกกับวิวแล้วครับว่ากลับไปเริ่มงาน 112 ใหม่
ตั้งแต่ต้นเลยนะคะแม่มะเขือ
พี่แฟรงคินที่กำลังจะกำจัดพวกลิงจากโปรเจกต์ 112 ในตอนนี้ก็ได้เข้ามาในห้องของไบรท์ไอและปรากฏว่าที่จริงแล้วเจ้าไบรท์ไอมันไม่ได้คลุ้มคลั่งเพราะตัวยาเลย แต่มันนั้นดันมีลูกแล้วไว้ และมันก็แค่ห่วงว่าจะมีใครมาทำลายลูกของมันเท่านั้นเอง แถมเจ้าลิงน้อยตัวนี้ ดวงตาของมันก็เป็นสีเขียวซะด้วย พี่แกกับวิวก็ได้เถียงกันละครับว่าจะทำยังไงต่อดีจนสุดท้ายวิวก็ได้เอาเจ้าตัวเล็กกลับบ้านของพี่แกไปด้วย และเมื่อกลับมาถึงบ้าน เราก็ได้รู้แล้วครับว่าที่บ้านของพระเอกก็มีพ่อของเขาอยู่และพ่อของพี่แกก็เป็นอัลไซเมอร์หรือว่าโรคความจำเสื่อมนั่นเอง จากนั้นพี่วิวของเราก็ได้ดูแลเจ้าลิงน้อยเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนเป็นพ่อของมันเลยก็ว่าได้ และพ่อของวิวก็ได้สังเกตแหละครับ ว่าเจ้าลิงตัวนี้มันฉลาดมาก และเขาก็ได้ตั้งชื่อมันว่าซีซ่ากันด้วย จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปถึง 2 ปี
มึงจะเดินไปไหนวะเนี่ย
ซึ่งในเวลา 2 ปีนั้นซีซ่าก็มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมม แถมวิวก็ได้สอนภาษามือให้กับซีซ่าเพื่อทำให้มันสื่อสารได้ล่ะครับแล้ววิวก็ได้ให้ซีซ่าอาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคาแต่ซีซ่ามันก็ได้เห็นเด็กคนอื่นๆและพี่แกก็อยากออกไปข้างนอกเพื่อเล่นกับพวกเด็กๆมากเลยล่ะครับตอนนี้ซึ่งในระหว่างการเติบโตวิวก็ได้บันทึกพัฒนาการของซีซ่าเอาไว้จนได้รู้ว่ายา112สามารถส่งผ่านได้ทาง DNA ได้ด้วยและซีซ่าก็ได้รับมาแบบเต็มๆแต่แล้วพ่อของวิวก็ได้เกิดอาละวาดอีกครั้งแล้วเว้ยจนทำให้พยาบาลที่ดูแลเขาอยู่ถึงกับทนไม่ได้เลย
ดิฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ทำให้ในวันหนึ่งวิวก็ได้แอบเอาตัวยา DLC 112 ออกมาจากเจนซิสและพี่แกก็ได้เอามันมาฉีดให้กับพ่อของเขาเองทำให้ในวันต่อมาพ่อของวิวก็ดีดอย่างแรงเลยเล่นเปียโนแบบสุดเฟี้ยว
หรือว่าวิวฉีดใบกระท่อมให้กับพ่อวะเนี่ย
แล้ววิวก็ได้รู้ว่าพ่อของเขานั้นหายจากอัลไซเมอร์ด้วยแต่แล้วในตอนนั้นเองซีซ่าก็ได้เห็นเด็กแถวบ้านขับจักรยานเล่นและน้องแกก็อยากเล่นด้วยล่ะครับทำให้มันได้หนีออกจากบ้านไปจนทำให้คนแถวนั้นตกใจละเว้ยและพวกเขาก็ทำร้ายซีซ่ากันด้วยแต่ก็ยังดีนะครับที่วิวกับพ่อของเขาได้ห้ามเอาไว้ทัน
เกือบชิบหายเลยซีซ่าวะ
ไปจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นซีซ่าก็ได้รับบาดเจ็บวิวก็เลยพาซีซ่าไปยังสวนสัตว์เพื่อที่จะให้เจ๊แคโรลีนทำแผลให้ล่ะครับและซีซ่าก็ได้สังเกตเห็นว่าทั้งสองคนนี้ก็แอบปิ๊งปิ๊งกันอยู่ละไว้และวิวก็ได้ขอเจ๊แคโรเดทกันเลยทีเดียวหลังจากวันนั้นเจ๊แคโรก็ได้มาที่บ้านของวิวและเธอก็ได้บอกกับวิวแล้วครับว่าซีซ่าในตอนนี้โตเกินกว่าที่จะอยู่แค่ห้องใต้หลังคาแล้วและวิวก็ปิ๊งไอเดียเลย
ฉะนั้นเราก็ต้องพาซีซ่าออกเที่ยวกันบ้างเลยละไว้
ทำให้ในวันหนึ่งแคโรวิวและพ่อของเขาก็ได้พาซีซ่าข้ามสะพานใหญ่ยักษ์ไปจนได้มาถึงป่าสนแห่งหนึ่งและวิวก็ได้ปล่อยให้ซีซ่าออกเที่ยวเล่นเลยล่ะครับแต่ก่อนที่จะไปซีซ่าก็ได้ขออนุญาตวิวก่อนและเมื่อมันได้รับอนุญาตแล้วพี่แกก็ซิ่งซะเต็มที่กันเลยและหลังจากวันนั้นวันเวลาก็ผ่านไปอย่าง
รวดเร็วและมันก็ผ่านมาถึง5 ปีกันเลย
และจากลิงน้อยตัวเล็กก็กลายเป็นลิงถึกตัวเท่าคนแถมพี่แกก็หนุ่มตูดเน้นขึ้นด้วยซึ่งในตอนนี้วิวและเจ๊แคโรก็สวีทกันอย่างหวานเจี๊ยบจนซีซ่านี่ถึงกับเอื่อมกันเลยทีเดียวและก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้านเจ้าหมาตัวหนึ่งมันก็ได้เห่าใส่ซีซ่าแล้วเว้ยทำให้พี่วานรของเรานี่ถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียว
เห่าใส่ฉันทำไมยายดอก
แล้ววิวก็ได้มาคุยกับซีซ่าแหละครับ
ว่าเป็นอะไรล่ะครับซีซ่า
คือในตอนนี้ซีซ่ามันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่และวิวก็ได้บอกความจริงว่าที่จริงแล้วแม่ของซีซ่าชื่อว่าไบรท์ไอเป็นลิงทดลองของแลบนี้และจากการทดลองนั้นมันก็ได้ส่งผ่านซีซ่าจนทำให้ซีซ่านั้นฉลาดกว่าใครๆนั่นเองและมันก็ไม่ใช่มีแค่ซีซ่าคนเดียวที่ได้อึ้งกับความจริงเจ๊แคโรนี่ก็ขึ้นเลย
ทำไมไม่บอกฉันล่ะคะเนี่ย
และเธอก็ได้บอกวิวล่ะครับว่าซีซ่าคงอยู่ในบ้านแบบนี้ต่อไป
อีกไม่ได้นานหรอก
เพราะว่าเขานั้นอยากเป็นอิสระไงล่ะ ในวันวันหนึ่งพ่อของวิวที่เป็นปกติมาหลายปีอาการอัลไซเมอร์ของเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งเพราะว่าฤทธิ์ยา112นั้นเริ่มที่จะหมดลงแล้วล่ะครับและเขาก็ได้แก่ขึ้นมากเลยด้วยและพี่แกก็ได้เห็นรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านซึ่งทำให้พ่อของวิวนี่ขึ้นไปขับเลยจากนั้นก็ชนเรี่ยราดไปหมดเลยล่ะครับทำให้เพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของรถก็มาด่าพ่อวิวอย่างหนักเลยซีซ่าที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้เซ่เขาก็คิดว่าพ่อของวิวกำลังจะโดนทำร้ายแล้วเว้ยซีซ่าก็เลยพุ่งใส่เจ้าคนคนนั้นเลยแต่มันก็ได้ทำร้ายร่างกายของเขาด้วยและที่หนักสุดก็คือด้วยความโมโหของซีซ่าพี่แกก็เผลอไปกัดนิ้วของคนคนนั้นจนขาดกันเลยทีเดียว
ซีซ่าก็ได้บอกไอ้บอยอยากเชื่อใจ ตา
คือเอาจริงๆซีซ่าก็แค่อยากปกป้องคนที่มันรักเท่านั้นเองแหละและหลังจากวันนั้นซีซ่าก็ได้โดนพาตัวมายังสถานกักกันสัตว์และซีซ่านั้นก็จะโดนขังอยู่ที่นี่ซึ่งวิวก็ได้บอกกับซีซ่านะครับว่าเขาจะพามันออกแน่นอน
ไว้ใจฉันได้เลยนะ
และโรงกักกันนี่แหละครับที่มันส้นตีนสุดๆนั่นก็เพราะว่าที่นี่มันหลอกให้คนมาส่งว่าจะให้อยู่แบบสบายๆแต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เลยที่นี่มันคุกฮาฤโหดดีๆนี่เองแถมที่นี่มันก็มีพวกลิงอยู่เต็มไปหมดเลย
มึงจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้
ซึ่งวิวก็พยายามช่วยซีซ่าออกมาจากที่นั่นอยู่นะครับแต่เจ๊คนนี้ก็ได้บอกว่าต้องรออีก90 วัน
ถึงจะมาทำเรื่องได้อีกทีนะจ๊ะ
แสดงว่าซีซ่าต้องอยู่ที่นั่นยาวๆกันเลยทีเดียวและความวัวไม่ทันหายความควายก็ได้เข้ามาวิวก็ได้พบว่าพ่อของเขาอาการหนักกว่าเขามากๆและแบบนี้คงแย่แน่นอนมันก็ทำให้วิวต้องไปหาเจคอบและก็ได้บอกความจริงกับเขาว่าที่จริงแล้วตัวยา112นั้นมันได้ผลแล้วเว้ยเพราะวิวได้เห็นกับตามาแล้วทั้งตัวซีซ่าที่ได้รับมันผ่าน DNA และพ่อของเขาที่ฉีดยานั้นเข้าไปเจคอบก็ถึงกับตาลุกวาวกันเลยฉันจะรวยแน่ๆเลยถ้ายานี้ใช้งานได้และเจคอบก็ได้บอกให้วิวเดินหน้าทดลองยา DLC กับพวกลิงต่อทันทีเลยตัดภาพมาที่โรงกักกันสัตว์ไอ้ดอทเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ของที่นี่มันนั้นก็ได้เอาอาหารมาให้กับพวกลิง
แต่บอกเลยล่ะครับว่าอาหารแม่งไม่น่ากินเลยสักนิด
ซีซ่าก็เลยแกล้งมันเข้าให้และมันก็ทำให้ไอ้ดอทหัวเสียอย่างแรงพี่แกก็เลยฉีดน้ำใส่ซีซ่าแล้วไว้จนซีซ่านี่เจ็บกันเลยทีเดียวและพี่แกก็รู้เลยล่ะครับว่าที่นี่มันโหดร้ายกว่าที่คิดเอาไว้จริงๆ
ฉันหนาวจังเลยเนี่ย
และด้วยความคิดถึงบ้านซีซ่าก็ได้วาดรูปหน้าต่างของเขาไว้ที่ฝาผนังด้วยแหละครับตัดภาพมาที่เจนซิสในตอนนี้พวกลิงชิมแปนซีก็โดนพาตัวเข้ามายังห้องทดลองหลายตัวมากและหนึ่งในนั้นมันก็คือเจ้าหน้าบากตัวนี้นี่เองซึ่งพี่แกมีนามว่าโคบาบอกเลยล่ะครับว่าภาค2นี่โดดเด่นมากซึ่งที่จริงแล้วเจ้าโคบามันก็ได้ผ่านการทดลองมาหลายครั้งมากแล้วแหละ
ดูหน้ามันสิ
ว่าแล้ววิวและทีมงานก็ได้พาเจ้าโคบาไปเป็นตัวทดลองตัวแรกและพวกเขาก็ได้ใช้ยา DLC 113 หรือว่ายารุ่นอัปเกรดที่มีความเข้มข้นกว่าเดิมให้กับมันไปแต่จู่ๆเจ้าโคบามันก็ดิ้นแล้วไว้และมันก็ทำให้หน้ากากของพี่เฟรงกินหลุดแถมยา DLC ก็หลุดออกมาด้วยและพี่เฟรงกินก็เผลอสูดยานั้นเข้าไปและเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดกลับมาเป็นปกติพวกเขาก็จัดการทดลองกันแบบนั้นต่อไปเลยทางฝั่งของซีซ่าในตอนนี้ไอ้ดอทมันก็ได้ปล่อยพวกลิงออกไปวิ่งเล่นที่ลานกว้างแล้วครับและพระเอกซีซ่าของเราก็ได้ออกมาด้วยแต่เมื่อโผล่มามันก็มีลิงเจ้าถิ่นรับน้องแล้วไว้ซึ่งด้วยความที่ซีซ่าไม่เคยเจอลิงตัวอื่นเลยทำให้พี่แกไม่รู้เลยครับว่ามันต้องทำตัวยังไงไอ้หน้าจืดมันก็เลยขู่ซีซ่าอย่างแรงเลยแหละว่าแล้วทั้งสองก็ได้ปะทะกันแต่พระเอกของเราก็ไม่อยากจะสู้สักเท่าไหร่เลยครับพี่แกก็เลยวิ่งหนีแล้วไว้แต่แล้วไอ้ลิงหน้าจืดมันก็ตามไม่หยุดจนสุดท้ายทั้งสองก็โดนไอ้ดอทยิงยาสลบและได้หลับอย่างสบายใจเฉิบไปเลย
หลับปุ๋ยกันเลยทีเดียว
หลังจากการรับยา113ของเจ้าโคบาทำให้ไอ้หน้าบากมันฉลาดขึ้นเยอะแถมมันก็สามารถเขียนชื่อเจคอบเป็นภาษาอังกฤษ
ได้ด้วยเลยหนูมึงทำได้อย่างไรนี่ไอ้บ่าว
ทางของวิวก็กำลังทดลองยาและได้ตรวจสอบหาข้อผิดพลาดกันต่อไป
แต่แล้วพี่แฟรงคลินก็ได้จับเป็นเลือดแล้วล่ะครับตอนนี้
ความบันเทิงเริ่มคืบคลานเข้ามาที่โรงกักกันสัตว์ซีซ่าก็ได้เจอเข้ากับลิงตัวแดงตัวหนึ่งซึ่งพี่แกก็สามารถสื่อสารภาษามือได้เหมือนกับซีซ่าด้วยเพราะว่ามันนั้นถูกฝึกมาจากละครสัตว์ละครับซีซ่าก็ได้ถามครับว่าพวกมันเอาลิงไปไหนพี่แดงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเอาไปทดลองไรงี้วันเวลาก็ได้ผ่านไปวิวก็ได้มาเยี่ยมซีซ่าละครับซีซ่านี่ก็ดีดายใหญ่เลยในที่สุดฉันก็ได้ออกสักที และวิวก็ได้สังเกตเห็นแผลของซีซ่าและไอ้ผู้คุมดอทมันก็มีกระบองไฟฟ้าอยู่ด้วยวิวเลยคิดว่าที่มันโดนคงหนักกว่านี้แน่นอน
เกือบได้ต่อยกันแล้วนะครับบอกเลย
แต่แล้วซีซ่านั้นก็ต้องใจสลายแหละครับเพราะว่าวิวไม่ได้พามันกลับบ้านและพวกเขาก็ได้เดินจากไปอีกเช่นเคยมันเลยทำให้ซีซ่านี่โกรธมากที่มันนั้นโดนทอดทิ้งจากครอบครัวโกรธจนลบภาพหน้าต่างทิ้งกันเลยทีเดียว
ฉันไม่ยอมนะคะฉันไม่ยอม
แล้วเมื่อวิวไม่ช่วยแบบนี้แล้วมันก็ได้เวลาที่ซีซ่าต้องเฉิดฉายกันแล้วล่ะครับว่าแล้วพี่แกก็ได้เริ่มคิดหาวิธีที่จะหนีออกจากที่นี่ให้ได้และเป้าหมายของพระเอกคือการปลดปล่อยลิงทั้งหมดและจะมุ่งหน้าไปยังป่าสนเพราะพี่แกคิดว่าที่นั่นเป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับพวกวานอนกันแล้วแต่การที่ซีซ่าจะพาพวกวานอนหนีพี่แกก็ต้องขึ้นเป็นหัวหน้าซะก่อนเลยและที่นั่นมันก็มีลิงยักษ์อยู่หนึ่งตัวและพี่แกก็เริ่มคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะในคืนนั้นเองไอ้ดอทมันก็ได้พาเพื่อนของมันและสาวๆเข้ามาดูในโรงกักกันสัตว์ล่ะครับแถมมันก็ได้โชว์ผาวกันด้วย
ทีนี้กูคุมนะไว้
และแล้วเพื่อนของมันก็โดนซีซ่าดึงตัวแล้วไว้นั่นก็เพราะว่าซีซ่าแอบขโมยมีดจากกระเป๋าของมันมานั่นเอง
ฉลาดจริงเลยพระเอกกูเนี่ย
และเมื่อได้มีดมาแล้วในคืนนั้นพี่แกก็ได้แหกกรงขังออกมาและซีซ่าก็ได้มาเปิดกรงของเจ้ากอริลลายักษ์แล้วไว้ซึ่งพี่แกก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกแค่อยากจะช่วยพี่เบิ้มออกมาด้านนอกเท่านั้นเอง
และมันก็ได้ผลด้วยล่ะครับ
เพราะว่าในตอนนี้พี่เบิ้มของเราก็กลายมาเป็นฝ่ายของซีซ่าแล้วล่ะ
ได้ทีมงานมาหนึ่งตัวแล้วล่ะพี่นาง
จากนั้นพี่แกก็ได้เดินตามแผนต่อไปนั่นก็คือการเป็นหัวหน้าของลิงทั้งหมดซีซ่าก็เลยให้จ่าฝูงหน้าจืดออกมาและซีซ่าก็จัดการตบมันเลยละไว้และหลังจากนั้นซีซ่าก็ให้ลิงทุกๆตัวเข้ามาดูและพี่เบิ้มก็ได้ขู่มันด้วยว่าถ้ามึงไม่ยอมซีซ่ามึงซีแงแก่แน่นอนและมันก็เลยจำนนต่อซีซ่าซะเลยแหละครับ
ฉันยอมแล้วนะจ๊ะเธอจ้า
ในคืนนั้นเองวิวก็ได้พาตัวยา DLC กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อหวังว่าจะช่วยพ่อของเขาล่ะครับแต่ด้วยสติที่เหลืออยู่พ่อของวิวก็ได้ห้ามเอาไว้จนในรุ่งเช้าของวันต่อมาวิวก็ได้รู้แล้วล่ะครับว่าพ่อของเขานั้นจากไปแล้วและหลังจากนั้นวิวก็ได้กลับมายังเจนซิสครับและปรากฏว่าตอนนี้เจคอบมันก็สั่งเดินหน้าต่อแล้วละไว้เพราะว่าพี่แกได้เห็นเจ้าโคบาเขียนชื่อของมันได้ไงละมึงทำให้วิวนี่ฉุนอย่างแรงเลยเพราะว่าพี่แกนั้นยังตรวจไม่ครบว่ายา113ตัวใหม่มันจะส่งผลดีหรือผลเสียให้กับมนุษย์บ้าง
แต่เจคอบมันก็ไม่ยอมล่ะครับ
ทำให้วิวนี่ขอลาออกเลยแหละในตอนนี้พี่แฟรงคลินก็อาการเริ่มแย่หนักมากซึ่งเขาก็ได้เดินทางมาหาวิวที่บ้านแต่ในตอนนี้ที่บ้านมันก็ยังไม่มีใครพี่แกก็เลยเดินไปหลังบ้านล่ะครับแต่แล้วเพื่อนบ้านมันก็ได้โผล่มาและแฟรงคลินก็จามใส่เขาให้เลยจนมีเลือดติดเพื่อนบ้านของวิวคนนี้เข้าไปด้วยเชื้อโรคเริ่มแพร่แล้วล่ะครับตอนนี้เนี่ยและภาพก็ได้ตัดมาที่โรงกักกันพี่วิวของเราก็ได้เอาเงินมาให้กับคนดูแลของที่นี่เอาง่ายๆก็คือยัดเงินใต้โต๊ะนั่นแหละและพี่แกก็ยอมปล่อยตัวซีซ่าแหละครับแต่ปัญหาก็คือพี่ซีซ่าของเรามันไม่ยอมแล้วไว้เพราะวันตอนนี้พี่แกก็กำลังเดินตามแผนของตัวเองอยู่แต่จริงๆแล้วซีซ่าก็อยากไปกับวิวนั่นแหละครับ
แต่ซีซ่าของเรามาทิ้งเพื่อนไม่ได้ไง
ซึ่งในตอนนี้ซีซ่าก็ได้ควบคุมฝูงวานอนไว้แบบอยู่หมัดเลยแม้กระทั่งไอ้หน้าจืดตัวเก่าในตอนนี้มันก็เป็นลูกกระจอกของซีซ่าไปแล้วล่ะครับและดูเหมือนว่าแผนการของซีซ่ามันกำลังดำเนินต่อไปอย่างดีเลยแต่แล้วพี่ลิงแดงก็ได้มาบอกล่ะครับว่าพวกวานอนนั้นมันโง่เง่าและถ้าเป็นแบบนี้พวกเราน่าจะไปไม่รอดแน่นอนซีซ่าก็เลยปิ๊งไอเดียเลยล่ะครับตอนนี้ในคืนนั้นซีซ่าก็ได้แอบออกจากโรงกักกันและก็ได้มุ่งหน้าไปยังบ้านของวิวและซีซ่าก็ได้เอายา DLC จากตู้เย็นของวิวไป เพราะว่าซีซ่าจะเอามันไปปล่อยให้กับทีมงานสัตว์ตัวอื่นละฮะว่าแล้วพี่แกก็ได้กลับมายังโรงกักกัน และก็ได้เริ่มพ่นยาใส่ลิงตัวอื่นกันเลยไว้ ในวันต่อมาเมื่อพวกลิงตื่นขึ้น ดูเหมือนว่าในตอนนี้ พวกมันก็จะมีความคิดและความฉลาดเยอะขึ้นมา แถมตาของพวกมันก็ได้เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวกันด้วย แสดงว่าโดนของดีเข้าไปเต็มๆแล้วล่ะครับ <laughs> และพวกพี่แกก็สามารถสื่อสารกันได้ และก็รวมกลุ่มกันได้แบบสบายบรือเลยล่ะครับไอ้พวกลิงมันทำอะไรกันวะเนี่ยและในตอนนี้พวกมันก็ได้เปลี่ยนจากลิงกลายเป็นวานอนที่มีสมองเลยล่ะครับเมืองในตอนนั้นเองป้าเจ้าของห้องเช่าก็ได้พบว่าแฟรงกินที่โดนยา113เข้าไปนั้น นอนแน่นิ่งอยู่บนที่นอนแล้วล่ะครับตอนนี้ และในคืนคืนหนึ่งไอ้ดอทมันก็ทำหน้าที่ของมันไป นั่นก็คือการไล่ลิงกลับเข้ากรงแต่พระเอกของเรามันก็ไม่ยอมแล้วไว้และมันก็ทำให้ไอ้ดอทโมโหมากว่าแล้วพี่แกก็ได้ใช้กระบองช็อตไฟฟ้าอัดซีซ่าเขาให้เลย และมันก็สั่งให้ซีซ่ากลับเข้าไปในกรงแต่แล้วซีซ่าก็ไม่ยอมไปเลยล่ะครับตอนนี้ พี่แกก็ได้จับกระบองเอาไว้ และก็ได้พูดว่าไม่ ทำให้มันนี่ตกใจเลย ลิงพูดได้ไงวะเนี่ยและเมื่อจัดการผู้คุมได้แล้วซีซ่าก็ทำการปฏิวัติที่นี่ทันที พี่แกก็ได้ปลดปล่อยวานอนทุกๆตัวออกมา แต่แล้วพวกเขาก็ได้เห็นผู้คุมอีกคนที่กำลังจะหนีพวกวานอนก็จะรุมทำร้ายเขาล่ะครับ แต่ซีซ่าก็ได้มาห้ามเอาไว้ เพราะว่าคนนี้ก็ไม่เคยทำร้ายวานอนตัวไหนเลย และซีซ่าก็เลยจับแกขังเอาไว้ในกรงแทนซะเลย แต่แล้วในตอนนั้นไอ้ดอทมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วเว้ยและมันก็จะใช้กระบองช็อตไฟฟ้าใส่ซีซ่าอีก แต่ซีซ่าก็เปิดน้ำใส่มันเข้าให้ จนมันได้โดนช็อตจนแน่นิ่งไปเลย และก่อนที่จะออกไปจากที่นั่นซีซ่าก็ได้เห็นป้ายของเจนซิสและคิดว่าที่นั่นมันต้องมีพวกวานอนอีกแน่นอน จากนั้นก็ว้าวุ่นเลยล่ะครับ ทีมงานวานอนที่นำทีมมาด้วยซีซ่าก็ได้แบ่งออกเป็น2กลุ่มแล้วไว้ นั่นก็คือกลุ่มหนึ่งไปยังเจนซิสและอีกกลุ่มไปยังสวนสัตว์เพื่อมีเป้าหมายในการช่วยวานอนตัวอื่นนั่นเอง วิวก็ได้มายังโรงกักกันล่ะครับ แล้วก็ได้เห็นความเละเทะของที่นี่ และที่สำคัญก็คือได้เห็นยา DLC ของพี่แกด้วย และผู้คนที่โดนขังอยู่นั้น ก็ได้บอกกับวิวล่ะครับ ว่าลิงของวิวนั้นพูดได้ด้วยล่ะครับปีนาง และในตอนนี้ทีมงานวานอนก็ได้บุกถึงตึกของเจนซิสแล้วละเว้ยและพวกมันก็ได้ช่วยวานอนตัวอื่นออกมาจากที่นั่น และหนึ่งในนั้นมันก็คือเจ้าโคบาไอ้ลิงหน้าบากนั่นเอง และมันก็บังเอิญพอดีว่าไอ้เจคอบมันก็ได้โผล่มา และมันก็ต้องตกใจเลยทำไมลิงมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย และมันก็ทำให้พี่แกต้องขึ้นหอเพื่อดูวานอนจากด้านบนกันเลย พวกวานอนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้บุกมาถึงสวนสัตว์และพวกพี่แกก็ไม่รอช้าละครับ จากการช่วยวานอนมาทุกตัวกันเลย และเจคอบมันก็ได้บอกกับตำรวจด้วย ว่าพวกลิงมันมีจ่าฝูง และเราก็ต้องจัดการมัน ทีมงานวานอนสอดรักของซีซ่าก็ได้จัดการพวกตำรวจสยูมัดและพวกพี่แกก็ได้ขึ้นรถไฟ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานและก็ป่าสนเลยล่ะครับในตอนนี้ และแล้วพวกวานอนก็ได้ซิ่งมาถึงกลางสะพาน และในตอนนั้นซีซ่าก็รู้เลยครับว่าด้านหน้า มันนั้นคงมีกับดักรออยู่แน่นอน พี่แกก็เลยสั่งให้ทีมงานแยกออกเป็น3พวก นั่นก็คือขึ้นไปยังด้านบน ลงไปใต้สะพาน และบุกตรงเข้าไป และทีมงานวานอนทั้งหลาย ก็ได้ประทะกับพวกตำรวจเอาไว้ป้าชาด่ากันแบบยกใหญ่เลย จนทำให้พวกตำรวจเนี่ยวิ่งหนีแบบกระเจิดกระเจิงกันเลย แต่แล้วฮอของไอ้เจคอบมันก็ได้โผล่มาแล้วไว้ และพวกมันก็กราดยิงไม่ยั้งและเป้าหมายของมันก็คือซีซ่าแต่แล้วพี่เบิ้มก็ได้โผล่มาขวางเอาไว้แล้วเว้ยและพี่แกก็ได้เสียสละตัวเองพุ่งไปสอยฮอลำนั้นจนตกมาเลยจนทำให้พี่เบิ้มของเรานั้นเสียไปอีกหนึ่งเลยแหละครับแต่แล้วในตอนนั้นไอ้เจคอบมันก็ยังไม่ตายซีซ่าก็เลยยกให้เป็นหน้าที่ของโคบาเป็นคนจัดการมันและมันก็ได้ถีบฮอของเจคอบตกน้ำไปเลยแหละครับจากนั้นทีมงานวานอนก็ได้พุ่งตรงไปยังป่าสนกันทางของวิวก็ได้มาถึงที่นั่นแหละครับเพราะเขานั้นรู้ดีว่าซีซ่าจะมาที่นี่และเมื่อมาถึงไอ้โคบามันก็จะมาจัดการพระเอกแต่ซีซ่าก็ได้มาห้ามเอาไว้พี่วิวก็เลยชวนซีซ่ากลับบ้านกันแหละครับแต่แล้ววิวก็ต้องตกกระจายเป็นอย่างมากนั่นก็เพราะว่าซีซ่าได้พูดกับเขาว่าซีซ่าอยู่บ้านแล้ววิวก็เลยยอมให้ซีซ่าอยู่กับพวกวานอนตัวอื่นที่นี่แหละครับและหลังจากนั้นซีซ่าก็ได้เป็นหัวหน้าฝูงของวานอนและก็ได้อยู่ที่ป่าสนนี้ต่อไปแต่ทางของพวกมนุษย์ในตอนนี้ก็เกิดความชิบหายแล้วล่ะครับเพราะว่าไอ้คนที่เป็นเพื่อนบ้านของวิวในตอนนี้พี่แกก็มีอาการเลือดไหลทางจมูกและที่สำคัญก็คือเขานั้นก็เป็นกัปตันสายการบินแล้วเว้ยทำให้เชื้อนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับบอกเลยล่ะครับว่าแพร่ไปทั้งโลก เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับผมสำหรับกำเนิดพิภพวานรซึ่งนี่ก็เป็นภาคแรกนะครับและผมก็พยายามจะสปอยครบให้ทั้ง3ภาคกันเลยและถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆสามารถไปดูได้ที่ Netflix เลยนะครับมีครบทั้ง3ภาคแถมก็มีภาคไทยด้วยบอกเลยล่ะครับว่าสนุกสุดๆและก็อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ก็ขอลาไปก่อนสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บปัก